เอ้ย what's up เพื่อนๆ คือตอนนี้เนี่ยครอบครัว KyPher พวกเราเนี่ยก็มีแค่เนี้ยมีแค่ สามหมื่นหกพัน คนแค่เนี้ยพวกมึงเนี่ยก็รักกันไว้นะ กดไลค์ให้กูด้วย กดยัง กดด้วยกูยัง กดแล้วใช่ไหม แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจพี่ด้วยนะสลัมช็อป เพจดีเพจดังเพจรวย เอ้ยยังไม่รวยเท่าไหร่ นั่นแหละ กดไปด้วย กดติดตามอ่ะ ขอบคุณมาก ไง วันนี้เนี่ยพี่จะมาเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับรักแรกของพี่นะ พวกมึงที่ดูอยู่เนี่ยเคยมีประสบการณ์รักแรกกันหรือเปล่าวะ กูว่ามีไงทุกคนก็ต้องมีแหละหรือว่ามึงเป็น sigma อะไรนะเพื่อนมึงเป็น sigma หรอโหเชี่ยมึงแม่งของจริงว่ะ กูให้รางวัลมึงเลยนะ นี่เลยถ้วยโมไอเติร์ก no love sigma skibidi toilet บุบบุหนึ่งถ้วยเอาไปเลยแหมไอ้บ้ากูพูดเล่นใครๆเนี่ยก็ต้องเคยมีความรักกันนะเพื่อนไม่มีทางที่มึงจะเกิดมาแล้วแบบไร้รักอะไรเงี้ยไม่มีจริงหรอกแต่วันนี้เนี่ยที่กูจะมาเล่าเนี่ยกูจะเล่าเกี่ยวกับรักแรกของกูในวัยเรียนที่กูเนี่ยรักผู้หญิงคนหนึ่งมานานมากนะเพื่อนยาวนานเลยอะจนกูเนี่ยได้รักกับเขาจริงๆนะเป็นไงโคตรพรหมลิขิตเลยวะแต่ว่าความรักของผมเนี่ยรักได้แป๊บเดียวนะเพื่อนแล้วเราก็ต้องแยกทางกันนานเป็นไงได้ยินแล้วเป็นไงอยากฟังเลยดิแต่ว่าผมเนี่ยจะเรียบเรียงเนื้อเรื่องก่อนนะเพื่อนกูเนี่ยจะเล่าตั้งแต่ตอนที่กูเป็น ไอ คิว level หนึ่งยัน ไอ คิว ที่เป็น level prime แล้วได้รักกับเขานะแต่ก่อนที่เราจะฟังกันเนี่ยกูเนี่ยต้องขอบีบคอมึงก่อนนะแล้วกูจะพามึงไปโลกของกูกัน โอเคมากูจะแนะนำตัวก่อนเลยนะและนี่คือ ไอ คิว level หนึ่งหรือว่าคือ ไอ คิว ร่างจำม่ำนั่นเองมึงเห็นมันไหมนี่แหละคือ ไอ คิว level หนึ่งผมบอกนะว่าเมื่อก่อนนะผมเป็นคนที่อ้วนตุ้มเมาะนะเพื่อนเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้แคร์อะไรเลยนะเหมือนว่าชีวิตกูตอนนั้นเนี่ยก็แค่ไปเรียนแล้วกลับบ้านไปเล่นเกมไปเรียนแล้วกลับบ้านไปเล่นเกมอยู่อย่างนั้นนะวน loop ไม่มีอะไรเลยแล้วกูก็กินด้วยตอนนั้นน่ะจำได้เราเฟรนช์ฟรายนะโหโคตรอร่อยเลยไก่ทอดซึ่งผมเล่าก่อนนะว่าตอนนั้นเนี่ย ไอ คิว จะมีสามเลเวลนะนั่นก็คือหนึ่ง ไอ คิว level หนึ่งที่มึงเห็นกันตอนนี้กับ ไอ คิว level สองและ ไอ คิว ร่าง prime นั่นคือเลเวลสามเลเวลสุดท้ายซึ่งตอนผมเลเวลหนึ่งเนี่ยผมบอกกันนะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมอยู่มต้นนั้นเพื่อนซึ่งชีวิตกูเนี่ยก็มีแต่การโดนกลั่นแกล้งบูลลี่ต่างๆนะมันก็เลยไม่ค่อยสนใจที่จะออกกำลังกายหรือดูแลตัวเองเท่าไหร่เราแค่แบบไม่อยากไปโรงเรียนอะแค่อยากไปให้มันจบๆวันแล้วกลับบ้านไปเล่นเกมแบบที่บอกไปซึ่งความรักอะไรตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยไม่มีนะเพื่อนเพราะว่าเราอะไม่ได้ใช้ชีวิตในโรงเรียนอะไรไงเราไม่ได้สนใจเพราะเราไม่อยากไปอะแต่ว่าเราเนี่ยจะมีความรักกับสิ่งอื่นแทนนะเพื่อนว่าจะเป็นผู้หญิงในอนิเมะผู้หญิงออนไลน์ก็อะไรต่างๆนั้นเพื่อนที่เกี่ยวกับออนไลน์เพราะว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่แต่ในคอมนะตอนนั้นและเราก็ทำ skip มาถึงช่วงที่เราจบมต้นนั้นเพื่อนซึ่งตอนนั้นเนี่ยกูก็ได้ไปสมัครโรงเรียนช่างนั้นเพื่อนก็เหมือนคลิปเด็กช่างที่กูเล่าอะไรพวกนั้นแหละกูบอกนะว่าคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นคลิปกำลังใจให้กับคนที่กำลังลดน้ำหนักนั้นเพื่อนซึ่งการโรงเรียนช่างที่กูไปสมัครเนี่ยอันนี้คือจุดฟาร์มเวลกูเลยนะที่กูเปลี่ยนเป็นร่าง prime เพราะโรงเรียนนี่แหละไอเทคนิคเนี่ยมาเล่ากันเลยตอนนั้นเนี่ยที่กูเริ่มเข้าไปเรียนเนี่ยผมก็ได้เรียนช่างที่ชื่อว่าช่างคอมนั้นเพื่อนซึ่งตอนนั้นเนี่ยสภาพกูเนี่ยเป็นแบบว่าหมีภูหมีกิสลี่หรือว่า Care Bear สักอย่างหนึ่งตอนนั้นแหละตัวกลมๆเดินเดินอยู่ในโรงเรียนอะไรเงี้ยตอกแตกตอกแตกอะแต่ว่าวันประถมนิเทศเนี่ยผมได้เจอกับสาวช่างคนหนึ่งที่โอ้ยคือแบบโอ้ยคืองามแท้นี่เป็นไงอีสานเด้มั่วชิบหายซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราในวัยมปลายเนี่ยโอ้โหเห็นสาวคนหนึ่งเนี่ยที่ขาวๆตัดหน้าม้าแบบหน้าหมวยๆตอนนั้นอ่ะมันทำให้หัวใจคิวที่อยากเล่นแต่เกมเนี่ยได้กลับมาเต้นอีกครั้งนั้นเพื่อนแบบ เตะ เตะเลยอ่ะแบบไม่อยากเล่นเกมแล้วอ่ะอยากใช้ชีวิตอ่ะเข้าใจไหมแต่ว่าไอ้ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็อยากกลับไปเล่นเกมนะเพราะว่าตอนนั้นชีวิตกูค่อนข้างที่จะ loser นะเพื่อนเพราะเราคิดว่าโอ้เราคงได้แค่มองแหละเราคงไม่ได้แตะต้องเขาหรอกอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยพบกับเขาแค่แป๊บเดียวนั้นเพื่อนแล้วเราก็แยกย้ายกันเพราะว่าปฐมนิเทศมันแค่แป๊บเดียวนะแล้วเราเนี่ยก็แยกย้ายกันไปกินข้าวต่างๆบาบานานาแต่ว่า จังหวะที่ผมใช้ชีวิตในโรงเรียนช่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการที่ผมเดินมาโรงเรียนหรือว่าไปกินข้าวอะไรต่างๆเนี่ยผมจะเจอเขาบ่อยมากนะเพื่อนซึ่งตอนนั้นเนี่ยกูเนี่ยในใจกูคิดแล้วว่าแม่งต้องพรหมลิขิตแน่ๆเลยวะแล้วด้วยความที่ว่าไอ้เพื่อนผมเนี่ยมันรู้ไงว่าเราชอบคนนี้ใช่ไหมพอเราไปบอกมันไงเวลาเราเดินผ่านเนี่ยเพื่อนก็จะแซวเสียงดังจนเขามองนั้นเพื่อนจนตอนนั้นเนี่ยกูก็เริ่มแบบละอายตัวเองนะว่าเฮียแม่งเขาจะแบบรังเกียจกูหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเจอหน้าไอ้ที่นี่กี่รอบก็แบบเพื่อนมึงแซวอีกแล้วว่ากูชอบกูชอบอะไรเงี้ยเขาคงจะรำคาญนะเพื่อนเพราะหน้าเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ joy มากนะหน้าก็แบบบึ้งๆเลยอะเขาคงไม่ชอบหมีพูอย่างกูนะตอนนั้นอะซึ่งตอนนั้นเนี่ยกูเนี่ยไอคิวเลเวลหนึ่งก็ต้องกลับไปฟาร์มเวลนั้นเพื่อนเพราะกูเนี่ยอยากจะได้เขาเป็นแฟนแล้วรักแรกของกูเนี่ยคนนี้เนี่ยต้องได้เป็นแฟนกูคนแรกแต่ว่าจะทำยังไงล่ะซึ่งเราเนี่ยต้องมีตัวแปรนั้นเพื่อนนั่นก็คือเพื่อนนั่นเองเราเนี่ยตอนนั้นเนี่ยจะมี passion ทำอะไรต่างๆแหม passion ด้วยอินเตอร์เลยกูเราเนี่ยจะมีแรงบันดาลใจทำอะไรต่างๆนั้นก็แบบต้องมีจากเพื่อนนะแบบตามเพื่อนทั้งนั้นอะใช่ไหมล่ะตอนนั้นอะซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ผมได้เจอกับไอ้แจ็คนั้นเพื่อนอ่าเป็นไงตัวแปรแรกมาแล้วตัวแปรแรกนี่คือไอ้แจ็คนั้นเพื่อนไอ้แจ็คเนี่ยพาผมเข้าวงการแต่งตัวซึ่งตอนนั้นอะผมเห็นเพื่อนอะแต่งตัวเท่มากนะกูเนี่ยก็อยากเท่เหมือนเพื่อนบ้างกูเลยขอตังค์แม่เนี่ยไปซื้อเสื้อผ้าซึ่งตอนนั้นแม่ก็แปลกใจมากว่าหมีพูน้อยของแม่เนี่ยจะไปแต่งตัวหรอกูเนี่ยก็ได้ยิ้มหน้าแป้นไปหาแม่นะว่าขอเงินสี่ร้อยไปซื้อเสื้อโจรห้าร้อยนั้นเพื่อนซึ่งตอนนั้นนะโจรห้าร้อยแม่งโคตรเท่เลยแล้วกูเนี่ยก็ได้เริ่มแต่งตัวแล้วออกจากบ้านกับไอ้แจ็คนะแต่ว่าการแต่งตัวเนี่ยทำให้คิวเลเวลหนึ่งเนี่ยเริ่มอัพเวลมาแล้วหลอด อี เอ็กซ์ พี มันเนี่ยเริ่มเด้งขึ้นมาแล้วตอนนั้นเนี่ยกูก็เลยกลายเป็นไอคิวเลเวลสองรู้ว่าเป็นไอ้หมีพูแต่งตัวอย่างนั้นเพื่อนซึ่งความมั่นใจเนี่ยมีมากขึ้นนะเพื่อนแต่ว่าหุ่นกูเนี่ยก็ยังอ้วนเหมือนเดิมแล้วตอนนั้นเองนั้นเพื่อนที่กูเนี่ยได้นั่งปัดเฟซอยู่และได้เจอขึ้นมาครับว่าเพื่อนแนะนำนั้นเพื่อนเขาเรียกว่าอะไรวะที่แบบมันแนะนำเพื่อนขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วกูได้เห็นหน้าเขานั้นเพื่อนกับชื่อจริงเขาอะแบบใช่เลยที่กูเห็นที่โรงเรียนอะกูเลยลองกด add ไปดูนั้นเพื่อนตอนนั้นกูก็ได้เริ่มแต่งตัวใส่เสื้อแล้วของกูที่กูซื้อมาเนี่ยแล้วก็ลง Facebook แบบเสี่ยวๆนะใส่แมสดำอะช่วงนั้นแมสดำฮิตจัดอะเออแล้วพอกู add ไปอะไม่ถึงสิบนาทีนั้นเพื่อนเขาก็รับกูอย่างเร็วเลยเว้ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยกูเนี่ยดีใจมากนะตอนนั้นเนี่ยกูได้ cap ส่งไปหาเพื่อนทุกคนเลยนะแชทกลุ่มหรือว่าแชทส่วนตัวอะไรเงี้ยเอาไปอวดเลยว่าเฮ้ยมึงดูเป็นไงเขารับเพื่อนกูแล้วนี่กูก็ไป act เลยตอนนั้นอะแต่ว่าก็ได้แค่ add เพื่อนนะเราเนี่ยไม่ได้คุยเรื่องอะไรกันเลยเพราะผมก็ไม่กล้าทักพอเจอที่โรงเรียนเนี่ยผมก็ยิ่งหลบหน้าหนักกว่าเดิมนะเพื่อนเพราะว่าเราเนี่ยแบบ add เพื่อนเข้าไปแล้วแล้วเขารับอะไรเงี้ยเหมือนแบบมันใกล้ชิดกันมากขึ้นนะกูก็ไม่กล้ามองหน้าไม่กล้าอะไรแล้วแบบคนมันเขินอะไรเงี้ยแล้วกูเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาคิดว่ากูเนี่ยรังเกียจเขาหรือเปล่าหรืออะไรนั้นเพื่อนผ่านมาไม่นานเนี่ยเขาก็ลบเพื่อนผมออกจาก Facebook นั้นเพื่อนตอนนั้นเนี่ยใจ ไอ คิว เนี่ยจากความมั่นใจที่มีมากขึ้นจากการแต่งตัวเนี่ยได้ดับศูนย์ลงนั้นเพื่อนกลับมาเวลศูนย์อีกครั้งซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็น ไอ คิว เลเวลสองที่ความมั่นใจเหลือศูนย์เอาเวลมาฟรีนะเพื่อนแต่ว่ามองในความเป็นจริงเนี่ยเขาคงแบบเจอผมตัวจริงแล้วเขาคงไม่โอเคนั้นเพื่อนคงไม่ชอบแม่อะไรหรือว่ากูแบบหลบหน้าเขาเขาเลยลบอะไรประมาณนี้นั่นเพื่อนแบบตามโลกความเป็นจริงอะเนาะเราจะไม่คิดโลกสวยนั้นเพื่อนซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะไม่ได้เจอเขาเป็นเวลาสี่เดือนนั้นเพื่อนหรือสามเดือนนี่แหละกูลืมแล้วเพราะว่าเป็นช่วงที่ผมต้องไปฝึกงานนะช่วงนั้นเป็นช่วงปีสามแล้วนะเพื่อนซึ่งเขาต้องฝึกงานของเขาผมก็ฝึกของผมนะเราจะไม่ได้เจอหน้ากันแล้วแล้วตัวแปรตัวต่อไปก็เข้ามานั่นก็คือเพื่อนผมที่ชื่อว่าการนั้นเพื่อนซึ่งไอการเนี่ยที่บ้านอยู่การแล้วชื่อการอีกเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรจะการการเลยวะมันเป็นนักมวยอยู่นะช่วงนั้นนะเพื่อนๆมันได้ไปซ้อมมวยทุกวันเลยนะกูก็ไม่รู้ว่ามันจะไปต่อยรายการวันลุมพินีหรือเปล่าแบบไปต่อยกับนาบิวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันน่ะก็ได้บอกผมว่า ให้ไปลดน้ำหนักนั้นเพื่อนซึ่งตัวแปรที่สองเนี่ยไอการอ่ะแค่บอกมาว่าให้ไปลดน้ำหนักเพราะไอการนะหล่อมากนั้นเพื่อนสาวติดตึมเลยมันก็แนะนำวิธีผมมานะซึ่งตัวแปรที่สามนะคือเพื่อนผมที่ชื่อว่าไอชินั่นเพื่อนไอชิเนี่ยจะเป็นคนที่เคยอ้วนมาก่อนตอนมต้นที่เรียนมากับผมนะแล้วมปลายเนี่ยเราเรียนด้วยกันแต่ว่าแม่งผอมเฉยเลยแบบผอมเพียวหล่อเลยอ่ะผมก็ถามว่าเอ้ยมึงทำไงบ้างวะมันก็บอกว่าอ๋อเนี่ยกูปั่นจักรยานอยู่บ้านมีเครื่องปั่นจักรยานซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางเลือกของกูที่กูจะเป็นร่างพามเนี่ยมีหลายวิธีมากนะแต่ว่าไอชิเนี่ยเลือกที่จะพาผมไปตีแบดนั้นเพื่อนซึ่งไอเฮียตีแบดเนี่ยกูบอกนะว่าถ้ามึงตีแล้วมึงไม่วิ่งเก็บลูกแบดมึงแค่ยืนนิ่งๆเป็น เอ็น พี ซี แล้วตีเนี่ยมึงไม่มีทางผอมนะกูทำอย่างนั้นอยู่สองเดือนกูไม่พัฒนานะเพื่อนแล้วไอชิเนี่ยก็ได้พาผมไปวิ่งซึ่งตอนวิ่งเนี่ยกูก็อ้วนกูก็วิ่งไม่ไหวนะกูก็ท้อแท้นะเพื่อนซึ่งพอวิ่งเนี่ยกูก็วิ่งได้อยู่นะเพื่อนแต่ว่าติดอย่างเดียวแหละคือไอชิเนี่ยมันว่างไม่ค่อยบ่อยนะเพื่อนมันก็ต้องไปทำงานพาร์ทไทม์แล้วของมันซึ่งการที่ผมจะได้ไปวิ่งเนี่ยต่อเดือนเนี่ยมันมีน้อยมากนะเพื่อนกูเนี่ยไม่มีทางผอมที่จะไปจีบเขาแน่นอนตัวไปที่สามนะก็คือไอชิก็ต้องตัดไปก่อนเพราะว่าการที่เราจะได้เจอกันเนี่ยมันน้อยลงนะเพื่อนเพราะเพื่อนต้องไปทำงานผมก็ได้วนกลับไปหาตัวไปที่สองนะนั่นก็คือไอการแล้วผมได้ถามไอการว่าทำไงดีวะกูอยากลดน้ำหนักแต่กูไม่อยากไปข้างนอกมันก็ผมว่ามึงก็ซื้อเชือกมาโดดดิวะมึงไปโดดเชือกเลยกูเนี่ยก็ได้ไปขอตังค์แม่มาเดิมนะสองร้อยบาทได้ไปซื้อเชือกมาหนึ่งร้อยสี่สิบนั้นเพื่อนที่เหลือเนี่ยเอาไปกินหมูปิ้งโหอร่อยจัดเลยตอนนั้นนะกูเนี่ยก็ได้กระโดดเชือกอยู่ที่บ้านนั้นเพื่อนช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฝึกงานด้วยนะแล้วกูเนี่ยก็ได้ใช้ร่างกายหนักเกินจนกูเนี่ยง่วงนอนแล้วตอนไปฝึกงานอ่ะกูก็ไม่ได้ช่วยงานไอ้แจ็คกันนะไอ้แจ็คก็ได้ไปด่ากูในคลิปมันอ่ะเห็นไหมเออที่มันด่ากูขี้เกียจที่ผายอ่ะกูเหนื่อยกูลดน้ำหนักอยู่ตอนนั้นอ่ะกูเนี่ยก็ได้โดดเชือกตอนนั้นเนี่ยโดดทั้งหมดวันละพันห้าร้อยทีนั้นเพื่อนแล้วผมใช้เวลาอยู่ทั้งหมดสามหรือสี่เดือนเนี่ยแหละนั้นเพื่อนจนผมเนี่ยได้กลายมาเป็นไอคิวร่างพามแต่ไม่ได้กำบึกนะตัวแห้งเป็น stickman อย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่ผมฝึกงานเสร็จแล้วนะผมก็ได้กลับมาที่โรงเรียนช่างนั้นเพื่อนก็ได้กลับมาเจอเพื่อนๆต่างๆเพื่อนๆก็ทักนะเอ้ยทำไมผอมขึ้นจังอะไรอย่างงี้แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมได้ใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนตอนที่อยู่ปีสามบั้นปลายแล้วอะแบบเราจะจบไปมหาลัยแล้วอะผมก็ไม่เจอเขาเลยนะเพื่อนจนถึงช่วงที่ปิดเทอมของการฝึกงานนะเราจะกลับมาเรียนอีกทีหนึ่งก็คือช่วงใกล้จบแล้วผมก็ได้ทำใจแล้วก็ลาจากจากเขานั้นเพื่อนเราคงไม่ได้เจอกันแล้วสาวสวยหมวยที่ผมใฝ่ฝัน bye bye นะ baby ผมเลยก็ได้กลับบ้านมาเปิดคอมเล่น Roblox นั้นเพื่อนเล่น Roblox ที่ชื่อว่า map จุดพักใจนั้นเพื่อนซึ่งตอนนั้นนะผมก็เป็นช่วงที่ผมนอนดึกมากนะตีสองตีสามทุกวันอะไรเงี้ยกูเนี่ยก็ได้นั่งคุยคนอื่นไปทั่วเล่นในเซิร์ฟนะจนผมเนี่ยได้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งตัวน่ารักรักหน่อยนะเพื่อนเป็นแบบเป็นกระต่ายอะไรเงี้ยแล้วเขาเนี่ยก็ยืนอยู่แบบในเกมใน map อะไรเงี้ยผมเนี่ยก็ได้เดินไปทักทายเขานะเปิดไมค์กวนตีนอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเหมือนเคยได้ยินมามากกันนั้นเพื่อนและเป็นสำเนียงที่แบบแม่งบ้านกูเลยอะเนอๆเลยอะผมเนี่ยก็ได้คุยเขาเล่นๆจนผมถามชื่อเขานะซึ่งเขาได้บอกชื่อมาตัวย่อเป็นตัว พี แล้วกันนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยสมองของกูเนี่ยได้แล่นภาพ flashback เข้ามานะเพื่อนตุ้มสมัยที่กูเป็นหมีภูแล้วกูได้เจอเขาหน้าหมวยสวยหูยคนนี้แน่ๆเลยอะไรวะเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมแล้วเราก็ได้ดึงกลับมาอีกทีในปัจจุบันนั้นเพื่อนว่าแม่งใช่นอนเลยว่ะซึ่งตอนนั้นนะผมได้เล่น อินสตาแกรมนั้นเพื่อนผมก็ได้บอกเขาว่ามี ไอ จี ไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาให้ ไอ จี มานานเพื่อนแล้วเราเนี่ยก็ได้เห็นว่าแม่งใช่เลยนะเพื่อนคือรักแรกพบที่กูเคยเจอตอนสมัยหมีภูนะแม่งโคตรแบบพรหมลิขิตที่ได้กลับมาเจอกันใน Roblox หรือว่าเป็นรางวัลชีวิตที่กูลดน้ำหนักแล้วพระเจ้าให้กูก็ไม่รู้นะเพื่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้พิมพ์คุยกันมากขึ้นใน ไอ จี และโทรคุยกันใน Discord นั้นเพื่อนผมเนี่ยได้ใช้ชีวิตหอมหวานกับสาวที่ผมใฝ่ฝันมาหนึ่งเดือนเต็มๆนั้นเพื่อนแล้วเขาเนี่ยก็ได้บอกผมว่าเราลองมานัดเจอกันไหมอยากเจอตัวจริงซึ่งตอนนั้นเนี่ยถึงกูจะเป็นร่างพามแล้วก็เหอะแต่กูยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองนั้นเพื่อนเพราะว่าเราไม่เคยมาพบปะผู้หญิงตัวต่อตัวนะแล้วมันเป็นรักแรกก็ด้วยอ่ะทีนี้เขานัดเจอผมที่ตลาดน้ำที่ในจังหวัดนั้นเพื่อนเป็นตลาดที่วัดอะไรเงี้ยเป็นริมน้ำอ่ะกูเนี่ยก็ได้ไปหาเขาพร้อมกับไอ้แจ็คนะตัวแปรที่หนึ่งของกูไอ้แจ็คเนี่ยจะเป็นรถให้กูนะเพื่อนขี่รถพาไปทุกที่เลยนะซึ่งไอ้แจ็คเนี่ยก็ได้มารับผมถึงบ้านแล้วให้ผมซ้อนท้ายไปส่งผมถึงสาวนะแล้วก็เดินเดินไปกับผมเพราะผมอายตอนนั้น และผมเนี่ยก็ได้เห็นเขาจากไกลๆนั้นเพื่อนเขาเนี่ยกำลังเดินซื้อของกินกับเพื่อนผู้หญิงเขาคนหนึ่งนะใจกูตอนนั้นนะเต้นแบบกูจะตายแล้วตอนนั้นอ่ะซึ่งกูเนี่ยค่อยๆกระดึบกระดึบไปหาเขาและพิมพ์โทรศัพท์บอกว่าถึงแล้วอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างงี้นะเพื่อนแล้วเขาเนี่ยก็ได้หันมาแล้วถามว่าไงคนไหนคิวหรอแต่กูเนี่ยด้วยความที่ว่ากูอายนะกูก็ไม่กล้าพูดนะเพื่อนไอ้แจ็คก็เลยบอกว่าไอ้เราเองไอ้เงี้ยนะกวนตีนไปอ่ะแล้วเขาก็มองหน้าแจ็คเขาบอกว่าเออไม่ใช่นะคิวไม่ได้หน้าอย่างงี้กูก็แบบไอ้เหี้ยเอาไงดีวะกูกูก็ยืนแอบอยู่หลังไอ้แจ็คนะตอนนั้นอ่ะเขาเลยมองหน้ากูเขาบอกว่านี่ไงคิวเขาก็สวัสดีกูนะเพื่อนโบกมือโรบอกอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยกูในตัวแข็งไม่กล้าพูดแล้วนะเขาก็เลยบอกว่างั้นไปซื้อของกินกันนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันเขาก็ไปซื้อของกินกับเพื่อนนะกูกับไอ้แจ็คเนี่ยก็เลยไปซื้อน้ำกินแล้วก็นั่งคุยกันว่าเอาไงนะซึ่งไอ้แจ็คเนี่ยบอกว่าเฮ้ยไปนั่งใกล้ๆเลยกลัวอะไรวะเราเนี่ยก็ได้เดินไปนั่งริมน้ำกันซึ่งเขานั่งตรงมานั่งตรงนี้นะเพื่อนผมกับไอ้แจ็คนั่งตรงนี้แล้วเราก็ได้หันไปคุยกันแบบห่างๆแบบฟินๆเลยอ่ะเพื่อนฮันนีมูนจัดอ่ะกูก็ได้หันไปคุยกันบาบาบานั้นเพื่อนแล้วเขาก็บอกว่าเขาต้องกลับบ้านแล้วพ่อเขาตามนะซึ่งกูเนี่ยก็ได้แบบคิดในใจว่าเฮ้ยกลับไปเนี่ยเขาคงไม่คุยกูแหละกูคงแบบไม่หล่อหรืออะไรหรือเปล่าอย่างนี้นั่นเพื่อนกูว่าอ่ะเขาก็เลยแบบนั่งรถกลับซึ่งไอ้แจ็คก็ได้พากูไปส่งที่บ้านแล้วกูก็ได้กลับมานอนที่บ้านแล้วคงคิดว่าเขาจะไม่ทักมาแล้วนั้นเพื่อนแต่ทันใดนั้นเองนะก็มีเสียงไอจีเด้งขึ้นมา เขาได้ทักมาถามกูว่าถึงหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนแล้วเราน่ะก็ได้คุยกันต่อนะยาวมากเลยแต่ว่าความรักผมเนี่ยจะต้องจบลงเพราะว่าคนรอบข้างนั้นเพื่อนซึ่งคนรอบข้างผมเนี่ยได้มาเล่าผมฟังว่าคนนี้เนี่ยมีประวัติที่ไม่ดีนะแบบร้ายมากเลยเคยทำอย่างนี้งั้นซึ่งตอนนั้นน่ะกูเนี่ยก็เชื่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเชื่อใจเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าใจกูเนี่ยมันทำใจไม่ได้จริงนะเพื่อนที่ได้ฟังวีรกรรมของเขาร้ายๆอะไรมาแล้วตอนนั้นเนี่ยทำให้จิตใจกูเนี่ยเปราะบางมากนะซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นตาบาปกูมากที่กูทำงั้นกับเขานะกูเนี่ยก็เริ่มพูดจาไม่ดีใส่เขาเพราะว่ารู้ว่าเขาเป็นคนยังไงนะแต่ว่าเขาบอกผมว่าเขาจะเปลี่ยนแล้วเขาจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วแต่กูเนี่ยไม่ฟังนั้นเพื่อนกูทำทุกอย่างพังหมดเลยนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยกูก็ได้บอกเขาว่าเราเลิกยุ่งกันไหมเราพอแค่นี้เถอะเสร็จแล้วเขาก็ร้องไห้กูก็ร้องไห้นั้นเพื่อนเราก็ระบายความในใจให้แก่กันและเขาเนี่ยก็บอกผมว่างั้นก่อนจากกันขอนัดเจอหนึ่งครั้งได้ไหมซึ่งกูก็ได้ตอบรับไปว่าได้สิไม่เป็นไรเจอได้กูก็ได้ไปเจอเขาที่บ้านเขานั้นเพื่อนซึ่งพอไปถึงบ้านเขาเนี่ยเขาได้ให้ของขวัญผมเป็นหนึ่งชิ้นนั้นเพื่อนนั่นคือดอกไม้ซึ่งวันนั้นน่ะเป็นวันวาเลนไทน์นั้นเพื่อนสิบสี่กุมภาและเขาให้ดอกไม้ผมพร้อมกับจดหมายที่เขียนไว้ว่าขอบคุณผมมากบาบาบานั้นเพื่อนที่แบบว่าน่ารักกับเขาสุดๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยกูก็รู้สึกเสียใจมากนั้นเพื่อนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราเลือกที่จะออกมาจากเขาแล้วนะแล้วเราก็ได้กอดกันและโบกมือ bye bye วันนั้นพร้อมกับดอกไม้ที่ผมเอากลับบ้านและเราเนี่ยก็ลาจากกันแล้วความรักเราก็จบลงตรงนี้
ขอให้โลกใบนี้ใจดี กับเธอ ในวันที่
ก็มีประมาณนี้นะเพื่อนรักแรกของผมเป็นไงฟังกันแล้วสนุกไหมถ้าสนุกนะอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กันด้วยนะอยากให้เล่าประสบการณ์อะไรต่อเนี่ยก็พิมพ์บอกใต้เมนต์ได้เลยนะว่าจะเป็นภาคเสริมของเด็กช่างต่างๆหรืออะไรต่างๆแนะนำมาได้นะกูจะมาเล่าให้มึงฟังถ้ากูมีเรื่องเล่านะสำหรับวันนี้ก็กูไปแล้วเจอกัน
In New York, I merely rock. Hiding in my socks, running from a op, and I shoot that up.